ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของระดับความเข้มเสียงนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องจากหัวข้อที่แล้วนะครับ เรื่องของความเข้มเสียงนะ ระดับความเข้มเสียงเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเบต้านะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า sound level ครับ ระดับความเข้มเสียงจะใช้หน่วยเป็นเดซิเบล จริงๆเราใช้หน่วยเป็นเบลก็ได้นะครับ แต่ว่าเรานิยมใช้เป็นเดซิเบล เบลก็จะเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์นะครับที่คิดค้นเรื่องนี้นะครับอ่ะทีนี้ระดับความเข้มเสียงเป็นตัวบ่งบอกว่าเสียงดังหรือเบานะครับ สมการของมันจะมีอยู่ว่าระดับความเข้มเสียงครับเดี๋ยวครูจะเรียกเป็นตัวเบต้ากันแล้วกันนะครับ เท่ากับ สิบ log i ศูนย์ด้วย i ศูนย์ i ศูนย์เนี่ยเป็นความเข้มเสียงต่ำสุดที่มนุษย์ได้ยินนะครับ ก็คือจะมีค่าเท่ากับ สิบยกกำลังลบสิบสอง วัตต์ต่อตารางเมตร จริงค่านี้เนี่ยต้องต้องจำไม่ได้นะ เพราะว่าบางทีเวลาเราทำโจทย์เนี่ย โจทย์ก็ไม่ได้บอกมาว่า i ศูนย์มีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือสมการหลักของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ในหัวข้อนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของลอการิทึมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ log เนี่ยถ้าเราไม่เขียนฐานให้มันเนี่ย เราก็ต้องต้องรู้ว่ามันคือฐานสิบนะครับ ก็คือมันเป็น log log ฐานสิบระดับความเสียงใช้ใช้ log ฐานสิบนะอ่ะทีนี้ถ้ามีระดับความเข้มเสียงสองตัวครับนักเรียนทำแบบนี้ครับ ก็ตั้งสมการเป็นเบต้าสองลบเบต้าหนึ่งครับ เท่ากับ สิบ log i สองส่วนด้วย i หนึ่งส่วนนี้มันมาจากสมบัติของ log นะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้เรามาดูสมบัติของ log บ้างนะครับจริงๆแล้วเราเราใช้สมบัติของ log อยู่ไม่กี่ตัวนะอันแรกเลยเนี่ย log x y ครับตรงตรงตรงนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ได้บอกแล้วเนาะ log เนี่ยถ้าเราไม่เขียนฐานมันเนี่ยมันก็คือ log ฐานสิบ ทีนี้กลับมาดูที่ log x y ครับ ถ้า ถ้ามันคูณกันแบบนี้ครับ x คูณ y เนี่ย เราจะสามารถ take log เข้าไปก็คือ log x บวกด้วย log y แต่ถ้า log หารกันครับ ด้านหลัง log นะ ถ้าถ้ามันหารกันนะ x ส่วนด้วย y เราจะได้ว่า log x ลบด้วย log y ข้อสามครับ log x ยกกำลัง n เราจะย้าย n ตัวนี้นั่นแหละก็คือตัวนี้ ย้ายมาคูณด้านหน้า log ครับ ก็จะได้เป็น n log x จริงๆแล้วเราเราใช้แค่สามข้อนี้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนเพิ่มต่อไปอีกนิดหนึ่ง ข้อสี่ครับ log สิบครับเอ่อ log x ฐาน x จะมีค่าเท่ากับหนึ่งครับ เพราะนั้น log สิบครับ ฐานมันคือสิบนะ log สิบฐานสิบ เพราะนั้นมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ข้อห้าครับเอ่อ log หนึ่งครับอ่ะคราวนี้ถ้าถ้าเรามาดูตรงนี้เนาะ log หนึ่งเนี่ยมันคือ log สิบยกกำลังศูนย์คือคืออะไรอะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเราย้ายเลขศูนย์ตัวนี้นะมาไว้ข้างหน้า log มันจะได้เป็นศูนย์ log สิบก็ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ครับ ดังนั้น log หนึ่งจะมีค่าเท่ากับศูนย์ครับในในหัวข้อนี้นะก็ก็อาจจะต้องอ่าจำกฎเรื่องของ log มาดีๆครับ ก็จริงๆแล้วมันมีอยู่แค่สามข้อครับ ถ้า log เอามาคูณกัน x คูณ y แบบนี้ก็จะได้เป็น log x บวกด้วย log y แต่ถ้า log เนี่ยเอามาหารกันครับ ก็ได้เป็น log x ลบด้วย log y แต่ถ้าอ่ามันเป็น log x ยกกำลัง n ครับเราก็ย้าย n ตัวนี้มามาไว้ข้างหน้าครับข้างหน้า log ก็ได้เป็น n log x เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมสักสองข้อกันแล้วกันก็ถ้าถ้าเราเข้าใจสองข้อนี้เนี่ยโจทย์เรื่องของลอการิทึมเนี่ยก็จะทำได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่ตัวอย่างครับอันนี้มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับเอ่อข้อที่หนึ่งคุณสมมุติว่า ถ้ามีแหล่งกำเนิดเสียงอันหนึ่งครับสมมติว่านี่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงเนาะอยู่ตรงนี้ มีกำลังเสียงอยู่ที่ห้าร้อยพายวัตต์ ที่ระยะห่าง สิบ เมตรเนี่ยนะครับจะวัดความเข้มเสียงได้เท่าไหร่ครับแล้วก็วัดระดับความเข้มเสียงได้เท่าไหร่ อันดับแรกเราหาความเข้มเสียงครับก็ I เท่ากับ P ส่วนด้วย A A ในที่นี้เนี่ยเราก็ใช้เป็น สี่ พาย r กำลังสองไปเลยนะครับเพราะว่าโจทย์บอกโจทย์ไม่ได้บอกว่ามันอยู่ที่พื้นแล้วพื้นสะท้อนเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น A ตัวนี้เนี่ยนะครับ I ส่วนด้วย P ส่วนด้วย A I เท่ากับ P ส่วนด้วย A A ตัวนี้เราก็ใช้เป็นพื้นที่ ผิวทรงกลมไปเลยนะครับก็คือ สี่ พาย r กำลังสองคราวนี้เราแทนค่าไปเลยนะครับ กำลังเสียงโจทย์บอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับครูกำหนดเป็น ห้าร้อย พายครับ หารด้วย สี่ พาย r นี้นี้ก็คือ สิบ ครับก็ สิบกำลังสอง ตัวของพายตัดได้ครับตัดเลย สิบกำลังสองคือ หนึ่งร้อย ครับตัดศูนย์ได้สองตัวเพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับ ห้าส่วนสี่ ครับ ความเข้มเสียงเท่ากับ ห้าส่วนสี่ วัตต์ต่อตารางเมตร คราวนี้เรามาหา ระดับความเข้มเสียงบ้างระดับความเข้มเสียงเนี่ยเราก็ยกสมการมาเลยนักเรียนก็คือ สิบ ล็อก i ศูนย์ด้วย i ศูนย์ ก็ใส่ค่าไปเลยครับ มันจะได้เป็น สิบ ล็อก i แล้วก็ใส่เป็น ห้าส่วนสี่ ครับ ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบสิบสอง เดี๋ยวครูย้ายเอ่อลบสิบสองนะย้ายขึ้นไปข้างบนเลย จะได้เป็น สิบกำลังสิบสอง ห้าส่วนสี่คูณด้วย สิบ ยกกำลังสิบสอง คราวนี้เราเราจะมาหาคำตอบเนี่ยนักเรียนก็ใช้ สมบัติของล็อกนะครับเนี่ยล็อกคูณกันก็ได้ล็อกบวกเอ่อเอามาบวกกันล็อกหารกันก็ได้ ล็อกเอามาลบกันครับเพราะนั้นมันมันจะได้เป็นเอ่อ ล็อกห้าบวกล็อกสิบลบด้วยล็อกสี่ครับ ตรงนี้เราก็ใส่วงเล็บไปนะครับ ล็อกห้านะครับบวกด้วยล็อก สิบยกกำลังสิบสองเนาะเพราะว่าเพราะว่าห้าคูณกับสิบยกกำลังสิบสองนะครับเพราะนั้นเราก็ใช้กฎของล็อกถ้าล็อก ล็อก x y เนี่ยจะเท่ากับล็อก x บวกด้วยล็อก y ครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามันหารเนี่ย อ่าล็อก x หารด้วย y เนี่ยจะเท่ากับ ล็อก x ลบด้วยล็อก y ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ใช้สมบัติของล็อก ลบ ล็อกสี่ เอ่อโดยทั่วไปแล้วโจทย์เนี่ยจะให้ค่าประมาณล็อกมานะเรียนก็คือ จะให้ค่าล็อกห้าล็อกสองมานะครับแต่ว่าล็อกสี่เงี้ยไม่ให้มาก็คือจะให้ค่า ล็อกจำนวนเฉพาะครับเดี๋ยวครูย้ายตัวนี้ก่อนกันแล้วกันครับสิบกำลังสิบสองเนาะ ย้ายสิบสองมาข้างหน้าครับ ก็จะได้เป็นสิบสองล็อกสิบ ลบล็อก สี่เราจัดให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะนะครับก็จะเป็นสองยกกำลังสอง ผมมาเขียนต่อตรงนี้นะครับ จะได้เป็นเอ่อสิบ คูณด้วยล็อกห้าครับ ทีนี้มาดูที่ล็อกห้า ล็อกห้าเนี่ยมันมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดหกเก้าแปด แล้วก็ประมาณเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ไปเลยฮะ บวก เอ่อล็อกสิบเนี่ย ล็อกสิบมีค่าเท่ากับหนึ่ง ล็อก x ฐาน x นะล็อกสิบฐานสิบ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะนั้นบวกเลขสิบสองครับ แล้วก็ลบครับ เอ่อสองเนี่ยครูย้ายมาข้างหน้าครับ ก็จะได้เป็นสองล็อกสอง จริงๆตรงนี้เราทำข้ามบรรทัดก็ได้นะแต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวครูเขียนแบบนี้ก็แล้วกันครับ เราเขียนไล่เรียงลงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ล็อกสองครับ เอ่อล็อกสองเนี่ย ล็อกสองจะมีค่าเอ่อ ศูนย์จุดสาม ประมาณนะนะ ศูนย์จุดสาม อย่าลืมวงเล็บนะครับนักเรียนเรา ใส่วงเล็บไปเนี่ยอย่าลืมวงเล็บตัวนี้นะล็อกสองจะมีค่า ศูนย์จุดสาม โอเคอ่ะส่วนสุดท้ายเราคิดเลขที่เหลือครับ สิบวงเล็บ สิบสองจุดเจ็ด ครับ ลบ ศูนย์จุด หกนะสอง สองคูณ ศูนย์จุดสาม ได้เป็น ศูนย์จุดหก ก็จะได้เป็น สิบ วงเล็บอ่าสิบสองลบ สิบสองจุดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดหก เนี่ยก็จะได้เป็น สิบสอง จุดหนึ่ง ฮะ ก็ สิบสองจุดหนึ่ง คูณกับสิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด เดซิเบลนะครับก็ เป็นคำตอบของของข้อนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งครับข้อสองนะ สมมติว่าคุณมีระดับความเข้มเสียงเนี่ยวัดวัดจาก แรงกำเนิดเสียงในที่ระยะหนึ่งแล้วกันนะครับวัดได้หกสิบเดซิเบลให้หาว่า ความเข้มเสียงมีมีค่าเป็นเท่าไหร่นะ ทีนี้เราตั้งสมการเลย เบต้าเท่ากับสิบล็อก i ศูนย์ด้วย i ศูนย์ ครูแทนเลขหกสิบเข้าไป เข้าไปเลยนะครับแทนเข้าไปในนี้ มันจะได้เป็นหกสิบเท่ากับสิบล็อก i ศูนย์ด้วย i ศูนย์ ตัวเลขตัวนี้ตัดได้นะครับศูนย์ ศูนย์ตัด เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นหกเท่ากับล็อก i ศูนย์ด้วย i ศูนย์นะครับ เราต้องบอกแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยเขาเขาก็ใช้เป็นสูตรอ่าใช้เป็นสูตรใช้เป็นสมการไปเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวครูครูจะสอนแบบนี้นะครับ เอ่อก็คือหกเนี่ยนั่นเองก็คือมันมันคูณกับหนึ่งเนาะหกคูณหนึ่งได้หก คือเราจะพยายามจัดรูปด้านซ้ายมือเนี่ยให้มันเป็นล็อกเหมือนกับทางด้านขวามือนะครับ จะจัดรูปด้านซ้ายมือให้เป็นล็อกสิบเพราะนั้น ครูใช้เลขหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ หกคูณหนึ่งก็ได้หกนะค่าไม่เปลี่ยนนะ เท่ากับล็อก i ส่วนด้วย i ศูนย์ อันนี้หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปลงเป็นล็อกครับ นี่นะเดี๋ยวจะแปลงเป็นล็อก ก็คือเรารู้อยู่ว่า log x ฐาน x มีค่าเท่ากับ เท่ากับหนึ่งนะ log x ฐาน x จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะนั้น log สิบฐานสิบจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นั้นเราเราจะแปลงเลขหนึ่งตัวนี้เนี่ยให้อยู่ในรูปของ log สิบเลยครับ อ่ะครูมาเขียนตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นหก คูณด้วย log สิบครับ log สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งนะเนี่ย ตัวนี้นะ เราแปลงหนึ่งให้ให้ไม่เป็น log สิบเพราะว่าเรากำลังจะจัดรูป ให้เลขหนึ่ง อยู่ในรูปของ log สิบ เท่ากับ log i ส่วนด้วย i ศูนย์จากนั้นเนี่ย เรารู้อยู่ว่า log x ยกกำลัง n เนี่ยมันจะเท่ากับ n log x เราเราย้าย n มาข้างหน้าเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวเราทำกลับกันครับก็คือเอา n เนี่ยมาเป็นเลขยกกำลังของ x นะครับก็คือเอาเลขหกเนี่ยมาเป็นเลขยกกำลังของสิบ มันก็จะได้เป็น log สิบยกกำลังหก เท่ากับ log i ศูนย์ด้วย i ศูนย์ อ่ะก็ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเอาตัวนี้เนาะเนี่ย มาไว้เป็นเลขยกกำลังของของหกนะครับก็ก็ตามกฎของล็อก เราจะเห็นว่าบรรทัดนี้เนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นล็อกสิบแล้วขวามือเป็นล็อกสิบดังนั้นเนี่ย ตัวเลขด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังล็อกเนี่ย มันต้องเท่ากันครับเพราะว่าซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นล็อกสิบเท่ากัน ผมก็ทำแบบนี้เลยครับเอาตัวเลขสองตัวนี้เนี่ยสองข้างเนี้ย มาเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นครับ มันจะได้เป็นแบบนี้ก็คืออ่า สิบยกกำลังหก จะเท่ากับ i ศูนย์ด้วย i ศูนย์นะครับเพราะว่า ย้ำอีกรอบว่าซ้ายมือเนี่ยก็เป็นล็อกสิบขวามือเป็นล็อกสิบแสดงว่าตัวเลขหลังล็อกเท่ากันครับเท่ากัน คราวนี้ i เนี่ย แล้วนึงก็เอา i ศูนย์นะครับไปคูณกับสิบยกกำลังหก เท่ากับ i แต่คราวนี้เราเรานิยมเขียน เขียนคำถามไว้ด้านซ้ายเนาะแล้วก็ตัวเลขไว้ด้านขวา กับข้างสมการนิดนึงแทนค่า i ศูนย์เป็นสิบกำลังลบสิบสองครับ คูณด้วยสิบกำลังหกเพราะฉะนั้นสุดท้ายเลยครับ ความเข้มเสียงเนี่ยจะเท่ากับสิบยกกำลังลบหกวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ย้ำว่าตรงตรงนี้นะครับเนี่ย ในการจัดรูปของ log เนี่ยบางคนบางคนใช้ใช้สูตร ใช้สูตรเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ก็ได้นะครับก็คือทำข้ามบรรทัดแต่ว่าครูว่าทำทำวิธีนี้มันมัน เอ่อเข้าใจที่มาที่ไปมากกว่านะครับ ก็คือพยายามจัดรูปด้านซ้ายมือให้อยู่ในรูปของ log สิบนะครับ ก็เอาเอาหนึ่งมาช่วยครับหกคูณหนึ่งได้หกนะครับค่าไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็แปลงเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นเอ่อ log สิบไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาเลขหกเนี่ยมาเป็นเลขยกกำลังของสิบนะตามตามกฎของ log นะครับ แล้วก็ ซ้ายมือเป็น log สิบขวามือเป็น log สิบแสดงว่า ด้านหลัง log สิบเนี่ย ก็จะเท่ากันก็ก็จับมาเท่ากันแบบนี้เลย สุดท้ายก็คือแก้สมการออกมา มันก็จะได้ ค่าของความเข้มเสียงออกมานะครับ โอเคในเรื่องตัวอย่างสองข้อนี้นะครับ ข้อหนึ่งข้อสองถ้าเราเข้าใจเนี่ยนะฮะเรื่องของความเข้มเสียงแล้วก็ระดับความเข้มเสียงเนี่ยพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยทำโจทย์ได้แน่นอนนะครับ ก็ลองเอาไปทบทวนดูนะครับ